วปวดหลังแล้ว,ลวามายันปลายเท้าขาเนี่ยมากินยนเนี่ยก็ไปแล้วมันก็ขับออกถังปลายเท้าก็ดีขึ้นอาชีพซาโปวะส่สงของ <Anton. S 2> ชนกันแล้วก็สะโพกหักใส่ไฟเบอร์กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นห <า S 2> ล<ะ>ังการรักษาเนี่ยมันคอนโชมหายแล้วคอ,ยอยชั่วแล้วก็ดีขึ้นนะโยมก็คุ้มราคานะจากช้าชานี่จะจําวันแล้วลุ้กขึ้นมาก็จะเดินลําบากก็ดีขึ้น จริงๆอยากยกคอนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันตสดกวันเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวพี่ปวดหลังมากเป็นกระดูกทับเส้นซึ่งต้องผ่าอย่างเดียวปวดตั้งแต่หลังล้าวลงขาซึ่งชาขามากแล้วก็ปวดทรมานมากใครบอกไหนดีพี่ทานทุกชนิดแพงแค่ไหนพี่ก็ทานก็ไม่หายขึ้นบันไดจะปวดทรมานมากคิดว่าพี่คงจะพิการแล้วล่ะยังไงพี่จะไม่ผ่าไม่ผ่าแต่ว่าก็ไม่รู้จะหายาที่ไหนดีลองมาสอง่อง่องที่สาม ปวดหายเลยเพราะพี่ทานไปแค่สองกล่องสองกล่องนี่ตอนนี้อาการพี่ดีขึ้นเดินเหมือนคนปกติทั่วไปไม่เจ็บไม่ปวดแล้วตัวนี้ซึ่งเป็นผงบอกว่ามันจะแรงกว่าที่เป็นอย่างเม็ดเพราะอาการพี่นะมันเป็นอาการที่ปวดมาก mm hmm. เขาบอกว่าให้กินจมผงก่อนไม่มีรสชาติอะไรที่กินแบบทรมานเลยทานได้ง่ายมากทานหลังอาหารชงใส่น้าดื่มไม่มีรสขมไม่อะไรทานง่ายมากค่ะ มีอาการเข่าวเวลาลุกเวลาเดินเหินอย่างเงี้ยมันจะดังกุบก้าบกุบก้าบพอมาจินดีบูนตรงนี้ดีมากเลยค่ะปวดเอวหายปวดแล้วหายปวดแล้วค่ะมีการแต่ก่อนเคยปวดเอวร้าวลงขาแสบร้อนปวดเส้นตึงอะตอนนี้หลังทานดีบูนนะคะ ตอนนี้เป็นไงคะเขาตึงหายเขาตึงหายซองที่สมดีขึ้นเยอะเลยซองที่3ลูกง่ายเดินง่ายแล้วก็หายปวดนั้นเขาตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกง่ยเรางออะไรใด้คุณแม่งอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โออจะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละยกต้องช่วยอในหนึ่งซองนะคะสูตรที่เข้มข้นนะคะทานน้อยเห็นผลไวตัวดีบุญผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ คอนเฟิร์มนะคะเทหมดซองเลยนะคะเทให้หมดซองเลยนะคะ,อะ,คะของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะจะดื่มให้ดูนะคะเป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะก็ทานด้วยนะคะหมดลงไปแล้วค่ะทานง่ายมากๆค่ะการันตีเลยนะคะว่า ดีบุญผงนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อเซสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบุญช่วยได้เป็นอย่างดีแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะวันนี้บุกต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ